ไปเล
สวัสดีครับทุกคน
ย
<laughs> ไอ้นี้ซอแบบไม้เกรดไม้ทั่วไปจะเป็นไม้ ไม้ประดู่ไม้ขี้เหล็กไม้สะเดาไม้อะไรช่างเนาะแบบเกรดทั่วไปก่อนนะที่เป็นหนังงูปัจจุบันนี้นะราคาอยู่ที่
3,000ครับ
3,000 ราคาอยู่ที่ 3,000 แต่ถ้าเป็นลูกบิด ไฟฟ้า ก็คือเป็นลูกบิดของกีตาร์ก็จะเป็นเพิ่มอีก 500 เป็น 3,500 ไอ้นี่คือแบบเบสิกแล้วนะส่วนไอเนี่ยมีไม้พยุงเดี๋ยวให้ดูไม้พยุงก่อนมันจะไม่เหมือนกันนะอย่างไอตัวเนี้ยก็คือ
เป็น 3,500
3,000 3,000 นะเปลี่ยนราคาใหม่แล้วนะครับทุกคนเพราะว่าไม้มันแพงวัสดุมันแพงขึ้นไอ้นี่มันเป็นราคาขายตั้งแต่10 ปีที่แล้วเนาะ อย่างนี้ไม้พยุงอาจารย์ลำไยขายยังไง
อันนี้ไม้พยูง 4,800
อันนี้ของอาจารย์ลำไยอันนี้ 4,800 4,800 4,500 5,500 มันได้หมดมันขึ้นอยู่กับความสวยของไม้ขึ้นอยู่กับกะโหลกมันเป็นความละเอียดอ่อนความรู้สึกหลายอย่างเช่นเราสีไปแล้วมันมีความไพเราะมากกว่าเดิม
ตลาด
ช่างเขาอาจจะอัพเพิ่มอีก500 1,100เพราะว่ามันเพราะมากเช่นยกตัวอย่างการไล่สเกลอ่ะไหนหย่องอยู่ไหนห่อไม่ได้ทำบ่
ครับ ถอดเลย
นอสเด้งเจ โอ้ สมมติ <laughs> สมมุติเราไล่สเกลไป ผมจะยกตัวอย่างว่ามันเพราะไม่เพราะอะไรแบบไหนยังไงเราไล่อันนี้ไม้พยุงเนาะ
อันนี้ไม้ด้ามไม้พยุงคันชัก
ด้ามไม้พยุงคันชักล่ะ
ก็ไม้พยุงทั้งหมด
พยุงหมดเลย
ครับ
ลูกบิดก็พยุงมาสมมุติเราไล่ แล้วมันไม่กรูกอะเข้าใจไหม <laughs> เสียงมันไม่แตกอะไอ้นี่ก็ถือว่าเสียงดีระดับหนึ่งเราเล่นไปแล้วเสียงดีมันก็จะเพิ่ม แล้วก็แบบลวดลายความสวยของไม้ความเนียนของไม้กะโหลกนี่มันมีหลายแบบมีแบบแกะสลักไม่แกะสลักด้วย <laughs> นี่สมมติเนาะอาจารย์นะมันจะมีกะโหลกแบบแกะเป็นอีกลายหนึ่งไอ้นี่ก็จะราคาเพิ่มไปอีก
เพิ่มขึ้นไป
เพิ่มแกะเป็นรูปพญานาคแกะเป็นรูปเทวดาแกะเป็นรูปอะไรก็ช่างแล้วแต่แล้วมันก็จะมีซอที่มีก้นซอใช่ไหมมันก็จะเป็นเหมือนหัวใจอย่างงี้
อืม
เป็นตูดๆขึ้นมาแล้วก็มันจะงอน นี่ตั้งเวลาให้มันดับเฉย
อืม
ก้นมันก็จะงอนไอ้นี่แบบไอ้นี่กะโหลกธรรมดานะไอ้ที่แพงคือแพงไม้นะเป็นไม้พยุงว่ามันหายากเพราะว่าเอามาทำไม่ได้แล้วผิดกฎหมายแต่ว่าอันนี้แปรรูปแล้วก็ไม่เป็นไรเพราะว่ามันนานแล้วเนาะ
อืม ครับ
นี่ประมาณเนี้ยกะโหลกมันมีหลายแบบนะเดี๋ยวหยิบกะโหลกนั้นมาให้ดูแป๊บหนึ่งนะ จะได้รู้ราคาว่ามันถูกแพงแบบไหนเนาะถ้ากะโหลกนี้อาจารย์ลำไยขายกะโหลกเท่าไหร่เฉพาะกะโหลกนี้
เฉพาะกะโหลกนี่ก็
เฉพาะกะโหลกอะ
3-4 พันแล้ว
เนี่ยนี่เฉพาะกะโหลก 3-4 พันอะเห็นไหมทุกคนนี่ เนี่ยกะโหลกไหมมันจะเป็นเหมือนหัวใจเหมือนหัวช้างนะแต่มันก็ยังไม่สวยเท่าไหร่นะแต่มันก็แพงแต่มันก็มีสวยกว่านี้นะดู ไอ้นี่คือมันโกรธมันโกรธแฟนรู้ไหมทำไมมันงอนก้นมันงอน
อืม
อันนี้ <laughs> อะไรอาจารย์เชมีคนมานั่งให้กำลังใจด้วย นักรีวิว กะโหลกมันก็ความสวยอ่ะมัน จะถูกจริงๆซอเนี่ยมันแพงได้เป็นหมื่นนะเหมือนของภาคกลางมันแพงด้วย story ด้วยหลายอย่างด้วยไม้ด้วยทุกอย่างนะแต่ว่าแบบธรรมดา ไอ้นี่ไม้พยุงนะไอเนี้ย 4,800 เนาะ ไอเนี้ย 3,000 แต่ถ้าเป็นลูกบิด ของกีตาร์ก็จะเป็น 3,500 นะแบบธรรมดานะแต่ถ้าแบบนี้เปลี่ยนเป็นไม้พยุงมันก็จะกลายเป็น 4,000 5,000 ไปเลย แล้วถ้าลายไม้มันถ้ามันเป็นไม้มะเกลือมันก็ไปอีกแบบหนึ่งไม้ชิงชันไปอีกแบบหนึ่งอีกเนาะอันนี้ไม้ประดู่นะทั่วไปนะ ตามนี้นะครับทุกคนตอนนี้ราคาซอเปลี่ยนแล้วนะแล้วถ้าใครอยากได้ซอแบบดีเสียงดีๆให้ผมมาคัดเลือกให้เขาเรียกว่าซอเกรดคัดสรรเกรดคัดสรรเนี่ยคือจะแพงที่สุดในบรรดาซอเพราะว่าอย่างโรงเรียนเขาสั่งทั้งหมด30คันผมก็จะไปเลือกคัดมาสีทั้ง30คันเลยเหลือแค่3คันไอเนี่ยผมจะขายประมาณ 5,000 มันจะไม้อะไรก็ช่าง ไม่เกี่ยวมันจะไม้อะไรก็ช่างผมจะขาย 5,000 ขึ้นเพราะว่ามันเสียงดีคือมันคัดเกรดคัดสรรแล้วนะโอเคนะทุกคนประมาณนี้สวัสดีครับ ว่าไงอาจารย์เช